สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยครับเรียบร้อยครับ Here we go แมนยูคุยลงตัวครับเตรียมคว้าตัวแพทริกดอร์กูมาจากเลเช่ครับสามสิบล้านยูโรบวก add-on อีกห้าล้านยูโรนะครับเรียบร้อยละ ฟาบริซิโอโรมาโนลูกพี่ใหญ่ครับรายงานว่าแมนยูได้บรรลุข้อตกลงเตรียมคว้าตัวแพทริกดอร์กูครับเป็นแบ็กจอมพลังของเลเช่เอามาร่วมทีมด้วยค่าตัวเป็นเงินต้นเนี่ยสามสิบล้านยูโร add-on ผลงานเนี่ยตามอีกห้าล้านยูโรนะครับ ปีศาจแดงแมนยูครับเข้าพูดคุยมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วครับแม้จะเจออุปสรรคเล็กน้อยเพราะยื่นข้อเสนอทีแรกไปยี่สิบเจ็ดล้านยูโรส่วนเลเช่เนี่ยยืนยันต้องการราคาสี่สิบล้านยูโรแต่ในที่สุดครับสามารถเจรจาตกลงกันได้ครับ นักเตะเดนมาร์กวัยยี่สิบปีอย่างดอกูครับตอบรับเงื่อนไขส่วนตัวด้วยสัญญาระยะยาวไปแล้วครับเมื่อหลายวันก่อนและโรมาโน่ก็ยืนยันด้วยการยืนยันประโยคเด็ดครับว่า Here we go นะครับ แข้งดีกรีคนนี้ครับโอ้โหติดทีมชาติแล้วสี่นัดเตรียมยุติช่วงเวลาหนึ่งฤดูกาลครึ่งหลังขึ้นชุดใหญ่ของเลเช่ด้วยผลงานลงสนามห้าสิบสามนัดในซีเรีย ทำห้าประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ครับเพื่อเป็นการเสริมทัพคนแรกของแมนยูในยุคของรูเบนอโมริมด้วยเนาะถือว่าจะเป็น คนแรกเลยที่รูเบนอโมริมเอาเข้ามาสำหรับแพทริกดอกูก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับ ตามกันต่อที่ข่าวสารของลูกพี่เนม่าครับล่าสุดทางประธานสโมสรซานโตสยืนยันคว้าตัวเนม่ากลับมาสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับสู่อ้อมกอดที่เคยปลูกปั้นไปตั้งแต่เด็ก มาเซโลเตรเชล่านะครับผมประธานสโมสรซานโตสประกาศการกลับมาของเนม่ากองหน้าชื่อดังด้วยสัญญาเบื้องต้นเนี่ยหกเดือนหลังตั้งแต่แยกทางกับอัลนาเซอร์เมื่อวานนะครับขอไปอัลฮิลาล เนม่ากลับมายังซานโตสอีกครั้งด้วยสัญญาระยะสั้นครับแต่สโมสรจะพยายามขยายสัญญากับเขาออกไปจนถึงปีสองพันยี่สิบหกโดยเนม่านะครับกลับมายังสโมสรเก่าเพื่อสานต่ออาชีพการค้าแข้งหลังได้รับบาดเจ็บรุนแรงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นของเตเชรานะครับได้กล่าวในวิดีโอบน อินสตาแกรม เขาบอกว่า ถึงเวลาแล้วสำหรับเนม่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องกลับมาหาคนของคุณ บ้านของคุณสโมสรที่รักของเรายินดีต้อนรับเด็กหนุ่มเนม่าเด็กหนุ่มจากหมู่บ้านกลับมาและมีความสุขอีกครั้งกับเสื้ออันศักดิ์สิทธิ์ซานโตสรอคุณด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้างนะ การเปิดตัวของเนม่ากับซานโตสจะเกิดขึ้นในวันเกิดของเขาในวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับเมื่อเขาจะอายุครบสามสิบสามปีสโมสรใหม่อย่างซานโตสของเขาเนี่ยจะพบกับโบตาโฟโกครับที่วิลล่าเบลมิโรครับในนัดที่เจ็ดของเปาลิสตา ตั้งแต่ฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบสองเนม่าเนี่ยลงเล่นไปเพียงยี่สิบเกมในช่วงเวลาสองปีเศษนะครับเขาเซ็นสัญญากับอัลฮิลาลด้วยค่าตัวเก้าสิบล้านยูโรในเดือนสิงหาคมปีสองพันยี่สิบสามแต่เนม่าลงเล่นเกมอย่างเป็นทางการไปเพียงเจ็ดนัดโดยทำได้หนึ่งประตูแล้วก็สองแอสซิสต์นะครับผมก็ถือว่า เจ็บซะส่วนใหญ่เนาะต้องบอกว่าเจ็บซะส่วนใหญ่สำหรับเนย์ม่าร์นะครับตอนนี้ก็ยืนยันแล้วว่าจะกลับไปที่ซานโตสครับสโมสรที่ปลุกปั้นมาตั้งแต่เด็กนะครับเนาะ ไปดูกันที่ทางด้านของอ่าคนนี้กันหน่อยครับโบนิเฟสนะครับทางด้านของชาบี้ลอนโซก็ยืนยันเรียบร้อยนะครับบอกว่าทาง โบนิเฟสเนี่ยได้คุยกับอัลนาเซอร์เตรียมไปที่ซาอุดิอาระเบียนะครับผมก็ถือว่าจะไปโกยเงินที่นู่นนะครับกำลังเจรจากับอัลนาเซอร์อยู่นะครับ ฉะนั้นของชาบี้ลอนโซครับยืนยันว่าวิกเตอร์โบนิเฟสครับจะไม่มีส่วนร่วมกับเกมรับมือกับสปาร์ตาปรากวันนี้นะครับเนื่องจากทางโบนิเฟสเองกำลังเจรจาย้ายไปที่อัลนาเซอร์ครับ ชาบี้ลอนโซกุนซือของเลเวอร์เปิดเผยก่อนนำทีมห้างยาเลเวอร์ครับลงเผชิญหน้ากับสปาร์ตาปรากบนเวทียูเซล ว่าวันนี้โบนิเฟสครับกำลังเจรจากับอัลนาเซอร์และมีโอกาสย้ายไปค้าแข้งในซาอุดิอาระเบียเหมือนกันตามการรายงานของสกายเยอรมันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ฉะนั้นของ ชาบิลอนโซครับกล่าวถึงโบนิเฟสเขาบอกว่า สถานการณ์กับโบนิเฟสมีอยู่จริงการเจรจากับสโมสรยังคงดำเนินต่อไปดังนั้นเราต้องรอการเตรียมตัวของเราสำหรับเกมนี้ยังคงเหมือนเดิม เลเวอร์คูเซ่นครับคว้าชัยชนะในบ้านบนเวที ยู ซี แอล สามเกมติดต่อกันโดยไม่เสียประตูครับแต่พวกเขาเนี่ยยังไม่เคยชนะสี่เกมติดต่อกันในรายการนี้มาก่อน ฉะนั้นของชาบี้บอกต่อว่า เราเตรียมตัวสำหรับเกมนี้โดยไม่มีโบนิเฟสแน่นอนเรายังต้องรออีกหน่อยเพื่อดูว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง หลังจากนั้นของโบเลนเชียนนะครับแล้วก็ฉะนั้นของไตรกิเย่ได้รับบาดเจ็บเราได้พูดคุยแล้วว่าเราต้องเคลื่อนไหวอย่างเต็มที่ในตลาดนักเตะยังเหลือเวลาอีกสามวันและเราใกล้จะตัดสินใจแล้ว ผมมีความสุขจะมีและจะมีความสุขกับทีมนี้ไม่ว่าจะยังไงก็ตามจนถึงตอนนี้นักเตะทุกคนรู้ว่าพวกเขาพร้อมแล้วและพวกเขาเป็นส่วนสำคัญของทีมนะครับ อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทางด้านของชาบิลอนโซนะครับได้ออกมาเปิดใจถึงวิกเตอร์โบนิเฟสที่กำลังคุยกับอัลนาเซอร์อยู่จะไปที่ซาอุดิอาระเบีย ไปดูกันที่ข่าวสารของมาคัสแรดฟอร์ดกันหน่อยเหมือนเปลี่ยนเอเย่นต์นะครับ สถานการณ์ของแรดฟอร์ดเองก็เหมือนน่าสนใจนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้หมดนะครับช่วยย้ายทีมนะครับมีการเปิดเผยว่าแรดฟอร์ดเปลี่ยนเอเย่นต์ไปใช้พี่ของแดนนี่เวลเบกนะครับ เดลี่สตาร์ครับสื่ออังกฤษก็เปิดเผยว่ามาคัสแรดฟอร์ดตอนนี้ครับโอ้โหเปลี่ยนเอเย่นต์ประจำตัวจากพี่ชายตัวเองเนี่ยไปใช้บริการพี่ชายของแดนนี่เวลเบกตัวเก่าไบรตันเพื่อช่วยผลักดันการย้ายทีมให้มันเร็วขึ้น ตลอดช่วงเดือนที่ผ่านมาครับทางด้านของแรดฟอร์ดครับอนุญาตให้เดเวนเมนาร์ดพี่ชายแท้ๆเนี่ยเข้าพูดคุยกับหลายทีมทั้งในและก็นอกประเทศถึงการย้ายทีม ไปราวๆสามสัปดาห์ก่อนนะครับทางด้านของเมนาร์ดถึงขั้นเดินทางไปที่มิลานเพื่อคุยกับ เอซีมิลานยักษ์ใหญ่ประจำเมืองแต่การย้ายทีมก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ รายงานเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับก็อ้างว่าแรดฟอร์ดรู้สึกหงุดหงิดที่การย้ายทีมเนี่ยมันไม่มีความคืบหน้าเลยจนกระทั่งตอนนี้ขอใช้บริการจากเอเย่นต์คนใหม่ก็คือคริสเวลเบกนะครับพี่ชายของเวลเบกอดีตเด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งตอนนี้เล่นให้กับไบรตันกำลังทำหน้าที่เป็นผู้นำเจรจาในนามของแรดฟอร์ดนะครับคริสเวลเบกมีใบอนุญาตเป็นเอเย่นต์จากฟีฟ่าอยู่แล้วนะครับและยังเป็นผู้อำนวยการของ Prodigy Sport Group นะครับผมบริษัทเอเย่นต์ซึ่งเป็นตัวแทนนักเตะหลายคนรวมถึงแดนนี่เวลเบกด้วย แรดฟอร์ดครับเหลือสัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดถึงปี สองพันยี่สิบแปด และค่าเหนื่อย สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นั้นก็เป็นอุปสรรคสำหรับการย้ายทีมซึ่งต้องรอดูต่อไปว่าเอเย่นต์คนใหม่จะช่วยให้ทุกอย่างลงตัวได้หรือเปล่านะครับโอ้โหจะทันหรือเปล่าเนาะเพราะว่าใกล้ปิดตลาดรอบนี้แล้วครับแล้วเรื่องการย้ายทีมเนี่ยมันยังไม่มีความคืบหน้านะครับ รอดูอีกทีนะก็ต้องรอดูอีกทีนึง ไปปิดท้ายกันที่ข่าวสารของลิเวอร์พูลกันหน่อยครับเข้ารอบไปแล้วครับลิเวอร์พูลพักเก้าตัวจริงนะเดินทางไปเยือน พี เอส วี ไอน์โฮเฟนคืนนี้ครับสำหรับศึก ยู ซี แอล ทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลครับการันตีเข้ารอบ ยู ซี แอล ไปแล้วครับกำลังเดินทางเพื่อแข่งขันนัดสุดท้ายที่ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนนะครับ อ่าอันนี้น่าจะพักตัวหลักเพียบเลยนำโดยโมเมดซาลาห์เวอร์จิลฟานไดค์แล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ หงแดงลิเวอร์พูลการันตีเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแบบอัตโนมัติเรียบร้อยครับและดูเหมือนว่าอาร์เนสล็อตต้องการ rotation อย่างหนักในเกมวันนี้ นอกจาก สาม ตัวหลักที่กำลังจะหมดสัญญาแล้วครับเช่นของอลิสันเบรเกอร์ อิบราฮิมาโกนาเต้ไรอันกราเฟนแบกอลิซิสแม็กอลิสเตอร์โซบอสไลหลุยดิอาสต่างไม่ได้เดินทางไปที่เนเธอร์แลนด์ด้วยนะครับ คาดว่าทางด้านของเคมินเควินเคเลเฮอร์นะฮะจะเฝ้าเสาและผู้เล่นอย่างดาวิด นุนเยสวัตรุเอนโดเฟเดริโกเคียซ่าแล้วก็ฮาวิเอเลียตเตรียมได้รับโอกาสแน่ๆครับ โคดี้กักโปปีกฟอร์มแรงยังเป็นส่วนหนึ่งของทีมครับลุ้นเจอต้นสังกัดเก่าและยังมีดาวรุ่งอีกเพียบเลยทั้งทางด้านของนีโอนิวนะครับไทเลอร์มอร์ตันนะครับเจม แมคคเนลนะครับผมแล้วก็เจเดนแดนส์นะครับผมอ่าก็ตามชื่อเลยนะครับ หลังจบเกมกับ พี เอส วี นัดถัดไปลิเวอร์พูลจะจะแข่งเกมลีกนะครับวันเสาร์ไปเยือนบอร์นมัธแล้วกลางวีคถัดไปเปิดบ้านรับมือสเปอร์ในเลกสองของคาราบาวคัพนะครับที่แพ้มา โอ้ก็ถือว่ารอดูได้เลยนะครับเพราะว่าพักตัวหลักก็ได้แบบพักไปโดยในตัวนะครับ และเกมนี้อาจจะต้องมีการ rotation แบบเยอะมากๆสำหรับลิเวอร์พูลว่าผ่านเข้ารอบไปแล้วครับ ไม่ได้อะไรมากมายนะให้ดาวรุ่งได้โชว์ผลงานนะครับแล้วก็ยังมี ดาวิด นุนเยสก็ยังมีตัวแบกอีกเยอะแยะมากมายนะที่เขาก็ยัง รอลงสนามลุ้นกักโปด้วยเจอทีมเก่านะครับ ทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นอะไรยังไงกับข่าวในช่วงเช้านี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้ ขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารในรอบเช้าแบบนี้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย